เปิดตัวแล้ว realme 13 4G รุ่นเล็กสุด ใช้ชิป Snapdragon 685 ให้จอ OLED 6.67 นิ้ว กล้อง 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony LYT 600 ล่าสุดทาง realme ก็ได้เปิดตัว realme 13 4G รุ่นใหม่ที่ประเทศอินโดนีเซียแล้วครับ โดยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล realme 13 Series ต่อจาก realme 13 Pro และ realme 13 Pro Plus โดย realme 13 4G มีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อม Touch Sampling Rate 180 Hz มีความสว่างสูงสุด 2,000 nit ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 685 Octa Core ความเร็ว 2.8 GHz ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย realme UI 5.0 ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony LYT 600 รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.0 มีพอร์ต USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Skyline Blue และ Pioneer Green ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 67 วัตต์ สมาร์ทโฟน realme 13 4G มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 2,999,000 รูเปีย หรือประมาณ 6,600 บาท และรุ่นแรม8 GB รอม 256 GB มีราคาอยู่ที่ 3,199,000 รูเปีย หรือประมาณ 7,100 บาทครับ